พวกคุณวิจารณ์ศาลทุกวัน วิจารณ์ศาลทุกวันศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นเหมือนจะพูดว่าเอ้ยศาลเด็กๆศาลเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวเวลาผมจะฟ้องเนี่ยผมจะยอมเสียค่าเครื่องบินไปฟ้องที่ศาลมุกดาหาร ผมเองก็เป็นทนายความให้ท่านนายกเทศมนตรีที่นั่น นะแล้วก็เป็นทนายความให้คุณอนุรักษ์ นะอดีตสสเพื่อไทยเนี่ย นะบ้านใหญ่มุกดาหารเนี่ย อนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์เนี่ย แล้วภรรยาเขาถ้าผมจำไม่ผิดนะเมียเขาเป็นนายกเทศมนตรีก็เป็นลูกความผม นะ ผมจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไปมีที่พักที่อะไรหมดมีหมด ก็เป็นลูกความผมอยู่แล้วไม่เชื่อไปถามเลยถามบ้านใหญ่มุกดาหารเพื่อไทยดูนะถามท่านนายกเทศมนตรีดู นะถ้าผมจะฟ้องจะฟ้องที่มุกดาหารเนี่ย ย้ำอยู่นั่นนะศาลชั้นต้นศาลชั้นต้น นะ ศาลตัดสินแตกต่างจากหัวหน้าศาลอธิบดีนะคุณกำลังจะบอกว่าศาลนี่เด็กๆยังไง ฮะ ระวังนะ อย่าซ่ากันเยอะ เตือนไว้ก่อนนะเตือนก่อนนะเดี๋ยวผมชิงฟ้องก่อน นะอย่านะพูดนะศาลชั้นต้นศาลชั้นต้น นะเขาฟังกันอยู่นะคนในกระบวนการยุติธรรมศาลชั้นต้นเนี่ยก็คือศาลนะ ตัดสินในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์นะตัดสินแล้วต้องเคารพ ผมคดีแพ้ผมคือแพ้ชนะคือชนะ นะเวลาผมฟ้องเนี่ยผมกำลังคิดนะผมก็จะไปฟ้องที่มุกดาหารนะอยากจะรู้นะ ว่าองค์คณะผู้พิพากษาเขาจะมองยังไงคดีที่คุณเที่ยวออกมาวิจารณ์คำตัดสินทั้งหลายนี่ฝากไปถึงไอ้พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะไอ้ที่เรียกผมว่าไอ้ห้อยโหนนะ ถ้าฟังวันนี้แล้วคุณรีบไปขอโทษผม นะไปไลฟ์สดไปอะไรต่างๆนะแต่ถ้ายังไม่ทำ หมายศาลเดี๋ยวไปศาลมุกดาหารเลยไม่เป็นไรเสียค่าบินนิดหน่อย ไปเยี่ยมท่านอนุรักษ์ เราไปถามเนี่ยนะ ก็เป็นลูกความผม นะบ้านใหญ่มุกดาหาร นะเดี๋ยวจัดให้ เก่งเหลือเกินนะ อย่าไปดูถูกศาลนะ ศาลชั้นต้นเนี่ยก็ติดคุกไปแล้วอ่ะแล้วรู้ยังไงศาลอุทธรณ์จะไม่ติดคุกอ่ะ แล้วศาลฎีการู้ได้ไงจะรอดถ้าศาลชั้นต้นยังไม่รอดแล้ว อ้างความเห็นแย้งอ้าง อธิบดีบ้างอ้างหัวหน้าศาลเป็นผู้พิพากษาผู้ใหญ่บ้างอะไรต่างคือพูดแล้วทำให้องค์คณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดมุกดาหารมันดูแย่ไปเลยอ่ะ เหมือนกับเป็นศาลเด็กๆหรือไง คุณคิดว่าเขาโง่เขาฟังเขาติดตามอยู่นะพฤติกรรมของคุณเนี่ย นะแล้วก็ส่วนแม่น้องชมพู่เขาก็รวบรวมหลักฐานอยู่เขาไม่ปล่อยคุณไว้หรอก แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยแหล่งข่าวใกล้ชิดแม่น้องชมพู่เลยเขารวบรวมหลักฐานอยู่ตอนนี้เขายังไม่ยื่นเขารอ นะประเด็นที่ผมทราบมาเนี่ยหนึ่งประเด็นว่ามีการเตรียมหนังสือเดินทางเพื่อจะหลบหนีหรือเปล่านี่ข้อแรก เตรียมหลบหนีหรือเปล่านี่ประเด็นที่เขาตั้งประเด็นไว้ อันที่สองเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ศาลหนักไหมหลักฐานครบไหมอันที่สามก็ดูแล้วข่มขู่พยานไหม พยายามจะทำอะไรต่างๆที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองหรือเปล่าใน 3-4 ประเด็นเนี่ยเขาจะเล่นคุณแน่ แต่เขายังไม่ได้ยื่น เพราะฉะนั้นทนายความคุณไปออกรายการ หนึ่งยุคนน่ะเนชั่นน่ะ นะก็พูดไม่ผิดหรอก นะเขายังไม่ได้ยื่นไปเขารออยู่ถ้าพฤติกรรมยังไม่จบไม่สิ้นทั้งตัวคุณเองทั้งไอ้พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายอ่ะ เขารอกันอยู่ นะครับนะฝากไว้ไม่มีใครก็ไม่บิดเบือนหรอกคำพิพากษามีแต่ฝ่ายทางคุณเนี่ยบิดเบือนหรือเปล่า ศาลตัดสินบอกว่าคุณไอ้ชัยพลเนี่ยพาชมพู่ไปตาย นะเอาไปทิ้งไว้แล้วก็โดนข้อหาประมาทคุณบอกว่าหมาพาไปตายเนี่ยคุณบิดเบือนคำพิพากษาหรือเปล่า คุณบิดเบือนคำพิพากษาหรือเปล่า ก็ศาลตัดสินบอกว่าชัยพลจำเลยที่หนึ่งพาชมพู่ไปตายแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ดูแล แล้วก็เป็นการประมาทความตายเป็นผลจากความประมาทก็ตัดสินแบบนี้ไง เพราะนั้นทนายลุงพลแล้วก็จำเลยชัยพลระวังนะ ระวังปาก นะผมเตือนก่อนนะระวังปากนะเวลาผมจะมีเรื่องกับคุณเนี่ยผมจะไปมุกดาหารเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าศาลมุกดาหารเนี่ยที่คุณบอกว่า คุณบริสุทธิ์แต่ตัดสินว่าคุณผิดเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวคุณจะเจอคดีเพิ่มหรือเปล่า นะครับไม่ต้องมาฟ้องเทศเราเอาไกลๆเลย ผมมีตังค์จ่ายเครื่องบิน นะเพราะฉะนั้น นะอย่าห้าว นะและไอ้คนที่บอกผมไอ้ห้อยไอ้โหนไอ้เบี้ยวอะไรอะ รีบไลฟ์สด ออกมาขอโทษถ้ายังไม่ทำเดี๋ยวรับหมายศาลและฟ้องนู่นน่ะมุกดาหารเลย นะครับนะเพราะนั้นอย่าซ่าอย่าอะไรต่างๆอย่าคิดว่าแน่เป็นจำเลยต้องสงบเสงี่ยมหน่อยศาลตัดสินแล้วต้องเคารพ ออกรายการออกทีวี นะไปทั้งจำเลยทั้งทนายไม่เห็นพูดไหมว่าด้วยความเคารพไหมในคำพิพากษาไม่พูดเลย นะพูดแต่เพียงว่าหมาพาไปตายหมาพาไปตายคือสิ่งในคำพิพากษามีแหละครับหมาพาไปตาย คนบิดเบือนคำพิพากษาเนี่ย เป็นพวกฝ่ายในชัยพลใช่หรือเปล่า ไม่มีนะ ศาลเนี่ยเขาพิมพ์ข่าวแจกคำพิพากษาแจกสื่อมวลชนเผยแพร่ใครอยากจะไปพูดวิจารณ์เลยมันเป็นเรื่องใหญ่ไอ้คดีฆ่าเด็กเนี่ยเรื่องใหญ่ส่วนชัยพลจะฆ่าหรือไม่ฆ่าศาลก็ตัดสินเขาก็บอกแล้วคุณประมาท ทำให้เด็กตาย ไม่ได้เจตนาแต่ประมาทไง แล้วคุณบอกว่าอะไรเนี่ย ปลาส้มพาไปตายคุณบิดเบือนคำพิพากษาหรือเปล่าในคำพิพากษาเขามีบอกเลยปลาส้มพาไปตาย ฮะจุกรู นะนี่ก็จัดให้นะครับ ในยกแรกก่อนนะครับหลังจากกลับจากยุโรปมานะเพราะฉะนั้นก็ นะฝากไว้นะ ถ้ายังซ่าอยู่นะเดี๋ยวก็ผมก็จะเปิดเกมให้ก่อนเลยเพื่อจะได้ไม่เสียเวลารวมกับพี่แต้มกับพี่เรวัตนะครับนี่ก็คือเรื่องของชัยพลนะฮะ นะไม่มีใครเขาเอาเรื่องคุณมาทำมาหากินหรอกมันเป็นประเด็นที่ดูแล้วเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสังคม คุณคิดดูเนี่ย นะมีคนคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่า นะทำเด็กตายโดยประมาทโดยการลักพาตัวตามคำพิพากษาแต่ยังมีคนบูชายกย่อง คนเหล่านี้อย่างคุณอย่างชัยพลเนี่ยควรจะมีคนยกย่องหรือไม่ มันควรจะได้รับโทษหรือควรจะได้รับรางวัล สังคมก็อยากจะรู้ตรงนี้ เพราะนั้นไม่มีใครเขายกย่องคุณหรอกชัยพลกับนางแตนนะตอนนี้มันก็เหมือนกับคุณกำลังต้องรับเวรรับกรรมหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นทนายความนายชัยพลที่ไปออกทีวีอะไรทำนองว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆเนี่ยผมนะก็เป็นเรื่องเขาอะไม่เกี่ยวอะไรกับผม นะผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายไม่ได้บิดเบือนอะไรต่างๆนะครับเขาอยากจะฟ้องใครก็ฟ้องแต่ถ้ามาฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับ นะเพราะว่าผมก็นะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะหมายถึงเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางโซเชียลมีผู้ติดตามประมาณ2 ล้านกว่าก็ให้ความรู้กับประชาชนไป นะครับแล้วประเด็นนายชัยพลไม่ใช่ว่าคนต้องไปเกาะกระแสนะครับประเด็นไหนประชาชนก็สนใจเราก็ต้องไปโหนกระแสไปเกาะกระแส นะครับเป็นเรื่องปกติครับ นะเพราะว่าประเด็นนายชัยพลเนี่ยไม่ใช่ประเด็นเรื่องส่วนตัวประเด็นสาธารณะ มีคนคนหนึ่งเป็นเซเลบมีคนดังถูกกล่าวหาว่าฆ่าน้องชมพู่สุดท้ายศาลตัดสินแล้วว่าเป็นประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเป็นประเด็นสาธารณะเป็นเรื่องใหญ่ นะคนที่ตกเป็นผู้สงสัย คนที่ตกเป็นจำเลยศาลตัดสินและจำคุก ถึงแม้จะเป็นศาลชั้นต้นแต่ก็ยังมีคนยกย่องมีคนติดตาม นะมีคนให้เงินให้ทองมี FC จำนวนมากเป็นเรื่องที่แปลก สังคมจะบิดเบี้ยวหรือไม่เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความสำคัญเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าสังคมจะไปบูชานะคนผิดหรือไม่อย่างไรนะครับนะผมไม่อยากให้สังคมบิดเบี้ยวก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ส่วนนายชัยพลจะฟ้องก็ฟ้องมาเลยนะถ้าฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับ นะครับนะแล้วก็พวกยูทูบเบอร์นายชัยพลเนี่ย นะที่มาเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนนะระวังนะ ระวังจะได้รับหมายศาลนะครับ นะถ้าอยากวิจารณ์ผมเอ่ยชื่อผมครับ ตรงไปตรงมาผมไม่ฟ้องเลยครับบอกเลยครับทนายเดชาก็พูดเอ่ยเลยครับกล้าๆหน่อยไม่ใช่แบบไอ้หิงไอ้ห้อยนะเดี๋ยวไอ้คนเนี้ยเดี๋ยวจะโดนก่อน นะผมรู้ว่าคุณฟังอยู่เดี๋ยวคุณจะโดนผมฟ้องก่อน ผมไม่ชอบมาเหยียดหยามผมไอ้ห้อยไอ้อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ชอบคุณเอ่ยชื่อผมไปเลยวิจารณ์ผมได้เพราะว่าผมเป็นบุคคลสาธารณะวิจารณ์ได้ผมไม่ฟ้องคุณหรอกถ้าคุณวิจารณ์ไปตามปกติผมไม่ว่า นะเหมือนชัยพลเนี่ยผมก็วิจารณ์ทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้เพราะว่าชัยพลก็ไม่ใช่พ่อผม ชัยพลก็คือบุคคลสาธารณะและเป็นจำเลย ในคดีเกี่ยวกับเรื่องฆ่าเด็กถึงแม้ศาลจะตัดสินแล้วว่าประมาททำให้เด็กตาย นะ นะครับ นะศาลจะตัดสินแล้วก็ต้องผูกมัดตามนั้นแต่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกา ไม่ใช่จะมาแถลงข่าวข่มขู่สื่อมวลชนคนนั้นคนนี้ ไม่มีใครเขากลัวหรอกใหญ่มาจากไหนนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นชัยพลเนี่ยรู้สึกวันพุธพฤหัสเนี่ยผมจะได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ก็ไปวิเคราะห์เรื่องชัยพลต่อผมไม่ได้เคยเกรงกลัวเลย นะครับไม่ได้เคยเกรงกลัวเลยนะครับเพราะว่าวิจารณ์ไปตามตัวบทกฎหมายวิจารณ์ไปตามคำพิพากษาที่เขาแจกออกมาศาลก็แจกสื่อมวลชนแจกประชาชนนะเพราะฉะนั้นจะมาข่มขู่ผมเดี๋ยวเขาจะโดนสวนไปก่อน นะแล้วก็ไอ้พวกยูทูบเบอร์ ที่เชียร์ลุงพลน่ะไอ้ที่เรียกผมไอ้ห้อยโหนน่ะเตรียมรับหมายศาล นะเดี๋ยวค่อยดูนะ แล้วผมฟ้องแล้วผมก็จะไม่ยอมความก็เหมือนกับพี่เรวัตกับพี่แต้ม ตอนผมอยู่ที่ ที่ฝรั่งเศสนะที่ปารีสแล้วก็อยู่ที่ ลักเซมเบิร์กอยู่เนเธอร์แลนด์ก็คุยกับพี่แต้มตลอดพี่แต้มแกก็ไม่ยอมครับ ก็จัดเต็มที่คนพวกนี้มันไม่สำนึก นะครับนะบางคนก็บูชาจำเลยศาลตัดสินจำคุกมันยังบูชาอยู่ นะยังวิพากษ์วิจารณ์ไม่จบสิ้นนะแล้วมาเรียกผมไอ้ห้อยอ่ะเดี๋ยวจะโดนและอย่าร้องนะ นะนะ นะยูทูบเบอร์นะคุณจะวิจารณ์ผมคุณเอ่ยชื่อไปเลยคุณกล้าอย่ากลัว ผมพูดถึงชัยพลผมเรียกชัยพลแตนเลย ผมไม่กลัวสองคนนี้ นะมันเป็นสิ่งที่สังคมต้องวิพากษ์วิจารณ์ใครจะไปยกย่องสองคนนี้ได้ไง นะศาลตัดสินจำคุกแล้วในชัยพลจำเลยที่1 20 ปีจะไปยกย่องเขา บอกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์บ้าหรือเปล่า นะเราต้องบอกเขาเป็นจำเลยตามคำพิพากษาและศาลตัดสินจำคุกแล้วแต่มีสิทธิอุทธรณ์ฎีกาไอ้บริสุทธิ์นั่นคือตามรัฐธรรมนูญแต่ตามคำพิพากษาเนี่ยมีความผิดแล้ว นะเพียงแต่คดียังไม่ถึงที่สุดเราวิจารณ์ได้ศาลเอาเอกสารแจกให้พี่น้องประชาชน นะครับนะ เพราะฉะนั้นเตือนไปยังยูทูบเบอร์ลุงพลนะครับไอ้ที่ประเภทเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนน่ะรอหมายศาลได้เลยเดี๋ยวโดน นะผมก็เหมือนพี่เรวัตเหมือนพี่แต้ม ทีมเดียวกันหมดหนุ่มกรรชัย พี่เรวัตพี่แต้มหมอปลา นะทีมเดียวกันหมด ไปทางเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ถ้ายังเรียกผมไอ้ห้อยไอ้โหนนะเดี๋ยวโดนครับเดี๋ยวนะคนก็รู้ทั่วไปหมายถึงผม นะครับนะเดี๋ยวจะโดนนะเตือนก่อนนะถ้ายังวิจารณ์ทนายเดชาเอ่ยชื่อไปเลยครับผมไม่ฟ้องหรอก นะครับคุณเอ่ยชื่อไปเลยกล้าๆผมวิจารณ์ชัยพลผมบอกชัยพลเลยวิจารณ์ทนายสุรชัยธรรมรังสีผมก็วิจารณ์ผมบอกเลย เอ่ยชื่อเลยไม่ต้องกลัว มันไม่ใช่อยู่ดีๆจะมาเที่ยวฟ้องร้องกันง่ายๆนะผมก็มีมือมีตีนเหมือนกัน จริงไหมครับพี่น้องนะมีมือมีตีน มีสติปัญญานะครับนะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ ความรู้กฎหมายก็พอมี นะไม่ใช่อยู่ดีๆจะเที่ยวฟ้องเฟิง นะครับเดี๋ยวก็จะโดน นะครับนะเตือนไว้นะไอ้พวกยูทูบเบอร์เชียร์ลุงพลนะ ไม่ต้องมาเรียกผมไอ้ห้อยโหนนะ เตือนเลยนะเดี๋ยวจะได้รับหมายศาลไปแก้ไขซะ อยากวิจารณ์บอกเลยทนายเดชากล้าอย่าขี้ขลาด ปากดีปากแจ๋วนะฮะ อย่าขี้ขลาดผมทีมเดียวกับพี่เรวัตพี่แต้ม หมอปลา นะเพราะนั้นเรื่องชัยพลบอกไว้ก่อนนะนี่กลับจากต่างประเทศมาไม่กลัวเลยนะ แหมไหนจะฟ้องสื่อมวลชนนะเติบโตมาได้ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะดังเพราะสื่อ นะพุทธาภิวันไทยรัฐช่อง8นะ โหนกระแสเขาปั่นจนพวกคุณดัง พอดังเสร็จจะฟ้องครับ นะอยากจะให้ชัยพลกับนางแตนนึกถึงบุญคุณของสื่อมวลชนคุณจากเดิมไม่มีอะไรคนยากคนจนฝาบ้านยังไม่มีเลย นะครับแล้ววันนี้ให้นึกถึงบุญคุณของคุณพุทธาภิวัน อมรินทร์ทีวีช่อง8ไทยรัฐช่อง3ช่อง7ช่องอะไรต่างเนี่ยเขาปั่นคุณจนมาขนาดนี้มาถึงวันนี้บอกจะฟ้องสื่อ นะการนำเสนอข่าวต้องตรงใจกูต้องเชียร์กูใครก็จะไปเชียร์คุณนะ ศาลตัดสินว่าคุณทำให้เด็กตายโดยการประมาทนะ ก็จะไปเชียร์คุณได้ไงสังคมจะบิดเบี้ยวก็ตายห่าไปหมดแล้ว พี่แต้มพี่เรวัตก็เหมือนกัน นะบอกไอ้ยูทูบเบอร์นะ ที่เรียกผมไอ้ห้อยโหนนะเตรียมรับหมายศาลนะ เดี๋ยวจะรู้ นะครับนะ ถ้าอยากจะวิจารณ์ทนายเดชาพูดไปเลยครับผมไม่ฟ้อง แต่อย่ามาเรียกไอ้ห้อยไอ้โหนมันเป็นการดูถูกเหยียดหยามคุณจะโดนหนัก นะครับคู่กรณีผมเนี่ยที่มีเรื่องกับผมเนี่ยก็เรียกผมแบบนี้ก็โดนฟ้องก็มีคดีมีมูลอยู่แล้วนะครับที่ศาลอาญามีนบุรีนะครับนะเพราะนั้น บอกเลยผมไม่ชอบทนายเดชาจัดรายการแบบนั้นแบบนี้ผมไม่ฟ้องครับ อย่ามาเรียกไอ้ห้อยไอ้โหน นะ ใช้คำอะไรที่เป็นดูถูกเหยียดหยามไม่เอาผมเรียกชัยพลผมไม่ได้เหยียดหยามอะไรผมก็บอกว่าคุณเป็นจำเลยศาลตัดสินว่าคุณทำให้เด็กตายด้วยวิธีการประมาท นะครับผมก็พูดเลยผมไม่เห็นต้องกลัวอะไรไม่ได้ไปเหยียดหยามอะไรไปเหยียบย่ำอะไร นะชัยพลอยู่กกอก นะผมอยู่กรุงเทพจะไปเหยียบไปย่ำอะไรมัน นะครับไม่มีแต่เตินอะไรก็ด่าผมยับเลยปากลงชักโครกอะไรต่างผมไม่สนใจหรอก นะคุณตายก็เพราะตัวคุณเองอะสังคมเขาประณามคุณก็เพราะอะไรเพราะการกระทำของคุณเองนะศาลตัดสินว่าคุณ ทำผิด เขาก็ประณามเนี่ยคุณพาเด็กไปตายอะศาลตัดสินแบบนั้นอะคุณดูคำพิพากษาเขาแจกอะนะ เอาตัวให้รอดอยากอุทธรณ์ฎีกาก็ไปเขียนอุทธรณ์เขียนฎีกาไม่ใช่มาเขียนอุทธรณ์ฎีกาทางทีวีไปออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิไปออกรายการคุณเดินทางผิดหลงทาง คุณอยู่กับโซเชียลมานาน ยังสงสัยว่าชัยพลคุณหลงโซเชียลว่าคุณคิดว่าเป็นเจ้าพ่อเหรอ นะคุณก็ดังอยู่ในกลุ่มของพวกไอ้ยูทูบเบอร์ของคุณไอ้สายลุงพลป้าแตนเนี่ย แต่คุณไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจว่าสื่อหลัก หรือที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า mainstream เนี่ยอย่างสื่ออย่างโหนกระแสเนี่ยมีอิทธิพลเยอะ เปิดปากภาคภูมิถกไม่เถียงเนชั่นอะไรต่างๆเขามีอิทธิพลเขาคนละกลุ่มกับคุณเนี่ย คุณก็คิดว่าคุณจะมีอยู่แสนสองแสนสามแสนอะไรแล้วแต่คุณคิดว่าโอ้โหคุณจะสั่ง ประชาชนตั้ง60-70 ล้านคนได้ยังไง อย่าไปหลงตัวเองเชื่อผมมาชัยพล ถ้าฟังอยู่เนี่ยเชื่อพี่เด นะอย่าหลงตัวเอง คำพูดคำจาเนี่ยตายหาอะไรก็เพราะปากตัวเองนะ ไป พูดถึงพระ เนี่ยในลักษณะท้าทายบ้าง ตั้งคำถามว่าพระโกหกหรือไม่อะไรต่างๆนะคนก็กำลังเกลียดขนาดพระเจ้า ยังไปตั้งคำถามว่าพระโกหกหรือไม่อะไรใช้คำหยาบคายนะพูดจาท้าทายมึงเป็นใครจะมาร้องเรียนกูคนก็ถามว่าชัยพลมึงเป็นใครนะที่เที่ยวจะไปให้ทนายมาแถลงข่าวจะไปฟ้องคนนั้นคนนี้มึงใหญ่มาจากไหนแล้ว นะครับไม่มีใครก็กลัวมึงหรอกและไอ้พวกยูทูบเบอร์สายลุงพลนะเดี๋ยวเตรียมรับหมายศาล ถ้าจะวิจารณ์ทนายเดชา นะครับเอ่ยชื่อครับ นะอย่ากระจอกอย่าอีแอบไม่ต้องมาไอ้ห้อยไอ้โหนอะไรต่างๆนะเดี๋ยวจะรับหมายศาลเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู